อ้าวสวัสดีครับอัณยา
นี่ค่ะ
ครับวันนี้เรามาที่ไหนกันครับเนี่ยมีทรายด้วย
หาดไม้ค่ะ
อ้าวมาหาไม้ขาวมาทำอะไรครับอัณยา
มาดูเครื่องบิน
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูเครื่องบินกันนะครับเขาว่าตรงเนี้ยเครื่องบินลำใหญ่มากเลยนะไปไปดูกันเพื่อนๆอ่านี่นะครับก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับเพื่อนๆอ่าหลายๆคนก็มารอดูเครื่องบินกันนะครับ รวมถึงคนนี้ด้วยนะครับ อ่าคนนี้มารอดูเครื่องบินไหมครับ ไม่จะเล่นแต่ทรายอย่างเดียวเลย <laughs> นี่นะครับทางนี้คือจุดที่เครื่องบินจะขึ้นนะครับ คนมาเพียบ
Four hours later.
ขอช็อตเดียวเท่านั้นเลย เฮ้ยอัณยามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เย้ ว้าว
อัณยาลงไป ตบมือให้พ่อหน่อย โอ้
พอเราถ่ายเครื่องบินเสร็จนะครับก็มาเล่นน้ำต่อนะเพื่อนๆ แต่ว่าเราได้ภาพที่เราต้องการแล้วนะเครื่องบินอาจจะดูลำไม่ใหญ่นะครับเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องของลมด้วยวันนี้เครื่องเลยไม่ลงทางนี้นะครับถ้าเผื่อเครื่องลงทางนี้เราจะเห็นเครื่องบินใต้ท้องเลยนะ ใต้ท้องเครื่องบินเป็นลำใหญ่ๆเลยครับ แต่วันนี้ไม่มีลงทางฝั่งนี้เลยนะครับเดี๋ยวคราวหน้ามาถ้าเผื่อคุณพ่อมาจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ โอ้อัญยาดู โอ้เราได้เห็นลำที่สองนะครับ โอ้ อ่ะบอกลาเพื่อนๆก่อนลูกเร็ว
ลาก่อน
อ้าว
ติดตาม
อ้าวเร็วเป็น เป็นอะไรครับ เป็นกำลังใจให้
ให้นางเงือกด้วยนะบ๊ายบาย
อ่าหามา bye bye หน่อยนะเงือก เย้